แดงๆนี่ กาบกันนะ กองนี่มันกินนะ บางทีก็ น่าจะเป็นหนูวายหรือก็ หมูมันอ่อนนะ แต่ว่าตัวน้อยตัวใหญ่หมูอะไร มันจะลงแบบพี่ทุกคนเลย ครับทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีที่ตามที่ตามรับชมนี่ก็ยังแรกนะไว้ที่พาเดี๋ยวออกไปหาอยู่หากินที่ทุกคนเลย ว่ามันนี้จะได้แยกย้ายเดี๋ยวไปนะยังแรก ผ่านผ่านไปกำลังจะออกไปทุกคนเลย ไปทางเลยจ้านะ ทางประจำบ่ ค่อยสิไปทางพี่ละค่อยโดนพี่ละค่อย ไปทางค่อยโดดน้อย นี่ก็เทเลาะก่อนทุกคนเลย แต่ว่าไปนี่ดงแล้วนี่นะ ลงเชื่อหาเลาะโหย เก่าว่าอยู่เมื่อทุกคนเลยแต่ว่าไม่ได้เมื่อซ้ำ งานเรากระเทินนั่นมาละเฮินได้นอนสองคืน เพราะว่าช่วงนี้ทางมันก็ยากๆนะ น้ำขี้ตมลงแต่ละนองก็โอ้ยเต็มเลยทุกคนเลย อื่นอย่างเมื่อ ได้พาที่ออกไปหาโลละแรง มืดฝนคือฝนจะตกนี่ทุกคนเลย แต่ว่าจะได้โลกไปเลย ตอนนี้เราออกมาด่านนะ ขนาดเลยทุกคนเลยเสียงลมเสียง เสียงลมแห้งเลยนะ เดี๋ยวซึ่งถ้าพังเบื้องผลก็ แล้วฝนตกนะว่าจะเข้าดง ว่าจะพ้นไปตามดงนี่แหละ ตัวมือผลนะ ตอนนี้ก็ผลก็ เบาเบาบางไปเลยทุกคนเลย เดี๋ยวจะได้ลง ลงไปห้อยโดนน้อยไปเลย เพราะว่าบางทีพอหมูพอไก่ได้ เดี๋ยวจะได้ลองลงเบิ่งก่อน ไก่ผูเลย หันแล้วปะไก่นะ ตอนนี้เรามามีนะพอไก่ทุกคนเลย ไก่ผู้หันที่เก๊กอยู่ แต่ว่าเอวมันเฮา เดี๋ยวจะไม่ใช่เลย เนาะไม่ใช่อันนั้นนะ ทางควายนะ หมูเลนทุกคน นี่มันเลนนะ ถ้าจะเลนกันนี่ได้ดีได้ โอ้จะเลนกันนี่ทุกคน นี่มันลงมาแม่โปกเนี่ย หมูมันอ่อนนะ แต่ว่าตัวน้อยตัวใหญ่ มันจะลงแบบพี่ทุกคนเลย โอ้แล่นกับเพื่อนหมูนะ โอ้จะได้ ตัวหากแล่นไปหมู โอ้ ตัวหลายตัวเลย นี่ แล่นขึ้นนี่ทุกคน หลายตัวเลยหมูตัวใหญ่พร้อม เป็นกระเทิงนะ นี่จะได้ไปลองรับทางทุกคน แต่ไม่แม่ช่างทุกคน หากระลุก หมูเล่นไปนะแล้วหมูนะ น่าจะอยู่ ในดาวที่ดาวทุกคน ไม่รู้นะไปหากินไป ตอนนี้ก็ถือว่าจะได้เลาะไป ทาง พวกมันนี่ไปแล้วทุกคนเลย บางทีจะพอ ก็เหาะกินมังเงี้ยวนะ ถือว่าอยู่นี่นะมีป่ามะยางอยู่นี่นะ เฮาไปเยี่ยมเมื่อคืนนี้มันมีพอเห็นเลย ตอนนี้ก็เลาะมาไกลเลย เดี๋ยวจะได้เลาะไปตามทางเช่นนี้ทุกคนเลย เพราะว่าทางเช่นนั้นในพาดไปชื่อเพิ่นไปเลย แล้วก็หมูนะแล่นขึ้นมาถึงพี่แหละหมูนะ หมูสามสี่ตัว หมูนี่อ่อนทุดกลางทางเลย ตอนนี้ก็ถือว่ายามแรกนะ ถือว่าเลาะมากครับ เห็นทุกคนเลยบีพอไปเลย เดี๋ยวจะได้เลาะไปเรื่อยๆไปจนมืดไปแล้วมื้อนี้นะ ว่ามื้อนี้ถือโคมมานำทุกคน บางทีอาจจะได้การเลาะเมื่อนะ ชุดเฉของบำมาในอยู่เลย เฉกป่าหัน เดี๋ยวจะได้เลาะน้ำทางนี่แหละ เพราะว่าไก่ขี้ลัก ไก่มันลักแห้งทุกคนเลย เพราะว่ามันเห็นคนแล้วเธอนึงแล้วก็เลยบินไปแล้วก็ มาเห็นแต่ป่าเลาะแต่ป่าสักนะ ปะตัว น่าจะหากินแต่ทางนี่แหละไก่นะ เดี๋ยวจะได้เลาะไปตามทางเลยทุกคนเลย บางทีอาจจะพออาจจะมา ตอนนี้เลาะมานี่นะ พอไก่ป่าสามตัวทุกคนเลย บินนะ บินไปบักไกลๆนึงเดี๋ยวจะได้เลาะไปตามลงนั่นแหละ ตอนนี้พาดงไปเลยทุกคนเลย เห็นบอลหมูดุดกินนี่นะ หมูตรีอยู่แล้วดุดกะ แถวนี้มีแต่บอลไก่ไก่ป่าสะแล้วมันได้ หมูนะสุลานะอยู่ป่าอยู่พัน หมูดุดน่ากินนะไม่ไหม้เนี่ย ต้นไม้ลำใหญ่ขนาดเลย โอ้ตัวโดเลยทุกคนเลย ว่าปลายเม็ดเลย กระถางนี่ก็เลยน้ำพาย ก็หมูรุดนะขนาดเลยทุกคนเลย หมูก็ รับเป็นสองโซ่ปลายไปเลย หมูใหญ่อยู่ เขาจะเอาดงนี่แหละหมูนะ ถือว่าพักผ่อนก่อน มานี่เห็นอัน มะไผ่ป้าตัวเนื้อกินนะ จักกระเหาะจักบ้างทุกคนเลยกินนะป้าแดงๆนี่ กาบปะนะ กองนี่มันกินนะ บางทีก็ น่าจะเป็นหวายหรือก็ กระเหาะบางทีก็บ้างทุกคนเลยนี่ มันกินนะอ๋อกาบมัน ถือว่ามะมันก็ยังรกอยู่ได้ มะง่าย ไผ่นี่นะเด็กๆอยู่ เดี๋ยวแรงนี่สูตรมันมาทำมาเยอะเมื่อคน เอาละไผ่ลงมานะ สิกินลองเบิ่งนะเมื่อที่มันหวานทุกคนเลย เพราะว่าเนื้อกินนะถือว่ากกมันหวานนะ พอตกมึงเหี่ยวกกนี่ดุกนะ แต่ว่ามันทันละสุกคักนะ นี่ก็เดี๋ยวเลาะมือก็ทุกคนเลย เสียงนกกระโตงโคกหอง กกกก หอยไก่ หากินน้ำทาง จะได้ย่างทางมือ สิได้วานเหมือน ลัดมือทุกคนเลย ที่ได้ไปหาเลาะเบิ่งแถว ก็มึงนี่พี่เรื่องนี่แหละบางที่พอกเหาะนะ สำคัญ ว่ามึงนี่กับกกชุกกกบิชุกจ้ะ นกตูมโคหอง หอกักกักนะทุกคน นี่คือปลายแถวเลดาน ปลายแถวเลดานนะ ส่วนหลายพอใกล้แล้วก็เล่นทุกคน นี่ก็สิได้ย่างทางเลย ฟ้ายังเว้นอยู่ทุกคนเลย ฟ้าสิพาเลาะขึ้นด่านไปแล้วแบบนี้นะ ว่าเลาะแถวดงกับพอไปเลย น่าจะเนื้อสุดหลายอยู่แถวด่านทุกคน ตอนนี้จะได้เฮาดงก็ทุกคน นำทางไม่เฮาไปนะ เพราะว่า ไม่เคยเฮาจักเทื่อนะว่าสิเฮาลองเบิ่ง เอาว่าทางสุดแล้วก็ได้กลับคืน ตอนนี้ออกมาทางง่ายได้ทุกคนเลย แต่ว่า เฮาทางเช่นนั้นกับบีพอเพิ่นเลย ก็สิได้เลาะเมื่อนะ เลาะมาบ่อนก่อน น่าจะหักมาเลยทุกคนเลย มาที่ห้องมวย โอ้ลักเมอแล้วบ่ ฮะ เมอบ่ เมอแล้วทีมงานทันมา จำแจ้วโลด
เพิ่มมาเข้าไปทดน้ำเธอ
เฮ้อแต่ทำ <laughs> นั่นล่ะคัก มาฮอดบรรจุบนเช้าแล้วกะ ไม่ได้เผื่อทุกคนเลย มากะเดี๋ยวรอท่า ผ่านทำมาพุ่นแหละ ตอนนี้ก็มาฮอดบรรจุบนเช้าหมดทุกคนแล้วทุกคนเลยทีมงานก็มาแต่มีหมานมื้อนี้นะ นั่นเลยอีตาปะชิว เมื่อบ่
ไป
เดี๋ยวเมื่อละ
เดี๋ยว
<laughs> เมื่อก็เมื่อ
อยู่เถอะ มือลูกทิพย์แล้วมึงลงแล้ว
เอาโอนาดอนเพิ่นอยู่ต่อ คอยกับได้พาไปชิวพาได้เมื่อนะคำละ ไปเมื่อ
แต่ก็นะคิดฮอดเมียนะ
จำไปกินทอดบ่ผู้ชายนะ
บ่แล้วบ่มีผู้แซ่ผู้สาวได้
แล้ว
คือฮอดก็คือฮอดเมียอยู่ก็อดได้
โอ้ยบ่คือเท่าไรเมื่อปลาได้แบบนี้ได้
เออเมื่อ
ตอนนี้ก็ถือว่าพาได้ออกมือทุกคนเลย ออกมือสำคัญนะ หัวหน้าดอดเพิ่นกับประธรรมเพิ่นนะยังมีมืออยู่ ยังอยู่ต่อตุกคอยกับตาปาชีอยู่นะเมื่อเมื่อก่อน